ทุกคนชีวิตนี้ complete แล้วค่ะ แค่ได้กินเนื้อโอมิสุดฟินที่ร้านนี้
Omi Beef OKAKI ร้านเนื้อพรีเมียมย่านทองหล่อ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
เขาเป็นร้านเดียวในไทยที่นำเข้าเนื้อโอมิ
เนื้อตัวตึงตัวท็อปที่ญี่ปุ่นเลยจ้าแม่ ก็คือไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่น แต่เราก็จะได้ลิ้มรสเนื้อสุดพรีเมียมแบบนี้ แล้ววันนี้ฟางจัดมา 3 จานจึ้งๆ มาดูกันค่ะว่ามันจะเด็ดขนาดไหน จานนี้คือลิ้นวัวโอมิ นี่เลยค่ะ แค่เห็นก็คือเด้งไม่ไหวแล้วอะ
ใดๆ คือเลิศไปอีก คือไม่ต้องย่างเองจ้ะ นั่งน้ำลายไหลรอไป อ่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลาของฉันละค่ะ
บอกเลยว่าหอมและน่ากินสุดๆ คือมันนุ่มเด้งฉ่ำมาก
มาต่อที่ฮารามิโอมิ
หรือเนื้อกระบังลมจ้าแม่
เนื้อส่วนนี้ที่ไทยก็คือหากินยาก แต่มากินได้ที่นี่จ้ะ และเนื้อคือเข้มข้นอร่อยฉ่ำมาก และทีเด็ดวันนี้ สเต็กเนื้อสันนอกโอมิ สายวากิว lover ห้ามพลาดเลยแม่ น้องก็คือกรอบนอกนุ่มในเนื้อฉ่ำละลายในปากไปเลยจ้ะ ใครสายเนื้อตัวยงต้องมาที่ Omi Beef OKAKI ค่ะ บอกเลยว่าโออิชิ